ครับน้องๆวันนี้ก็กำลังนะครับอ้อยพี่กำลังจะเกิดเลยไหม อันนี้ยังไม่เกิดเลยไหม ที่ปลูกไว้วันนั้นนะครับพี่ก็ มันกำลังจะเกิดนะครับน้องๆ ถ้าอยากให้อ้อยพี่สวยๆก็กดไลค์ให้พี่หน่อยนะ กดรักกำลังใจอ่ะเออ อ้อย น้ำพักน้ำแรง อันนี้อันนี้ยังไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะอันนี้มันเพิ่งจะเกิดนะครับน้องๆ ประมาณสิบไร่อ่ะสิบไร่ยี่สิบไร่นี่แหละ สิบไร่กว่านี่แหละเห็นผมกำลังเกิดเห็นมั้ น้องๆเห็นต้นเขียวๆน้อยๆว่านั่นแหละ มันกำลังเกิด นี่ก็มากับรถพี่อ่ะเออ เห็นป่ะนี่ไงความสำเร็จ มันต้องรออีกปีนึงนะจะเก็บเกี่ยวได้แต่ไม่รู้ว่ามันจะมันจะรอดป่าวะ เนี่ยโอ้ยโอ้ยไอ้ ไปไหนเกิดดีป่ะเกิดฮ้อนหญ้า นะครับโอ้ยไอ้ อาชีพไอ้ ทำทำให้อ้อยอาชีพไอ้ เออเป็นไดเป็นไดเป็นได ถึกใจว่าถึกใจกดไลค์ไอ้ในเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งอ้อยซ้ำนี่หลายเงี้ยหลายหัวตะว่างนี่นี่ ปลูกอ้อยหัวตะแล้ว จั่งใดขันมักอ้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้ายเด้อไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย